ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ข้าพเจ้า นางสาวทิพวารี วงศ์เหมย ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านทุ่งฝาย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อมูลปฏิบัติงานสอน สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า รับผิดชอบในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รายวิชาประวัติศาสตร์ รายวิชาศิลปะ รายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี และรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานพัสดุของโรงเรียน ได้รับผิดชอบดูแลโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา รับผิดชอบดูแลกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน เป็นหัวหน้าในการรับผิดชอบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในส่วนของกิจกรรมลูกเสือ และเป็นผู้ดูแลช่วยเหลือกิจกรรมงานอนามัยของโรงเรียน และรับผิดชอบภาระงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง การสื่อสาร เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน พูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ เชื่อฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของข้าราชการครูที่ดี ไม่เคยขาดราชการ และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาราชการกำหนดอย่างเข้มแข็ง รับฟังความคิดเห็น คำติชม ของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน เพื่อนำมาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองและชุมชนในงานบุญสำคัญต่างๆในชุมชน อีกทั้งยังได้ส่งเสริมผู้เรียนและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้ประพฤติปฏิบัติตนตามศาสนาที่ตนเองนับถือ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้ร่วมประชุมอบรม ค้นหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่ตลอดเวลา และข้าพเจ้าได้มีการจัดทำบันทึกการเข้าร่วมกิจกรรมอยู่สม่ำเสมอ ใช้วิชาชีพของตนเองเพื่อสร้างให้ผู้เรียนมีความรู้เต็มประสิทธิภาพ โดยไม่หวังผลตอบแทน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆที่โรงเรียนมอบหมาย มุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาความรู้ ความสามารถอย่างเต็มประสิทธิภาพ เข้าร่วมประชุมและให้ความสำคัญต่อการส่งเสริม เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบหัวหน้าโครงการกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในกระบวนการจัดการเรียนการสอนของแต่ละรายวิชา ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำแผนการสอนไว้ล่วงหน้า จัดทำสื่อและจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงและพัฒนาการสอน รู้และตระหนักในหน้าที่ของครู ทั้งงานสอน งานครู และงานวิชาการต่างๆ รักและเมตตาศิษย์ โดยเอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจ คอยอบรมสั่งสอน สร้างเสริมความรู้ ทักษะนิสัยที่ถูกต้องดีงาม ให้แก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและต่อสังคม หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียในวิชาชีพ รู้จักบทบาทของตนเองในฐานะครูที่ดี พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ เช่น การอบรม การเข้าค่ายพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ที่ส่งผลดีต่อวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้แบบกลุ่ม ร่วมมือ Active Learning และวิจัยการจัดการเรียนรู้ เอส ที เอ ดี ในชั้นเรียน จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย หลังจากการเรียน มีการจัดทำบันทึกผลการเรียนรู้ ในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ในทุกๆครั้ง เพื่อหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น นำมาปรับปรุง พัฒนางานสอนในครั้งต่อไป ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล เพื่อศึกษาปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมในชั้นเรียน เน้นกระบวนการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ให้แก่ผู้เรียน ให้เกิดความรู้ เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการรับข่าวสาร นโยบาย จากทางโรงเรียน ใช้ในการติดต่อเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และนักเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ อีกทั้งนำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ทั้งในสถานการณ์การเรียนการสอนปกติ และการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติรับชม วี ที อาร์ การนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ข้าพเจ้า นางสาวทิพวารี วงศ์เหมย